สำหรับนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นสกายวอล์ก ของย่านบางกะปิ ตอนกลางคืนนะครับผม นี่ฮะสีสันสกายวอล์ก ย่าน สี่แยกลำสาลีนะครับ นี่ฮะสกายวอล์กนี่ฮะเนี่ยตอนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆนี่ฮะโอ้โหไฟนี่แบบสวยมากเลยเดินกันยาวๆไปถึงตรงนู้นน่ะ ก็จะเป็นสกายฮอลล์ตรงคลองแสนแสบนู่นโค้งนู้นก็จะเป็นสามแยกบางกะปิ ที่รถไฟ เนี่ย เพื่อนๆนะ ไฟวิ่งไปอยู่นี่ครับ นี่เป็นสีสันสกายวอล์กบางกะปินะครับสี่แยกลำสาลีเนี่ยรถไฟกำลังมาพอดีเดี๋ยวให้เพื่อนดู
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระนำเครื่องบิน ด้านนอกจากผู้โดยสารบนขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention please queue up in front of the door and along passengers
นี่ฮะก็ไม่เปียกนะฝนตกโอ้โหก็แบบว่าได้ใช้ประโยชน์เนาะ ครับผมนี่เป็นสีสันบางกะปินะครับมุมมองใหม่ตอนกลางคืนถ่ายตรงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรง แยกลำสาลีนะครับเพื่อนๆฝนตก เนาะฝนตกครับผมดูแลสุขภาพนะครับ